ชื่อไพบูลย์ศรีสดครับ อาชีพขายเสื้อผ้าครับ อาชีพผมคือมันต้องขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพภูเก็ตนะครับ ก็เวลาเราขับรถ เวลาปวดฉี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงเฮ้ยมันยังคืออยากจะให้มันทำความเร็วอะครับ ก็นานๆคืออั้นฉี่นะครับ เวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับ ฉี่นานมาก แล้วถ้ามีคนเยอะๆเนี่ย คือเหมือนกับเราต้องเกรงใจคนข้างหลัง คือเราต้องมาต่อคิวใหม่ ประมาณหรือไม่ก็เข้าห้องน้ำไปเลย กลัวว่าจะเสียเวลาคนอื่นเขา ทีเนี้ยนานๆเข้าไปยืนฉี่แล้วอยู่ๆก็มี หนองไหลออกมา ผสมเลือดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสีแดงมา ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโต แล้วก็กรวยไตอักเสบด้วยครับ หมอเขาก็ทำการ สวน พอสวนรู้สึกว่ามันเจ็บนะครับ มันเจ็บจี๊ดๆเข้าไปแล้วก็ทำให้เราเกิดอาการเข็ดที่จะไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จ ออกจากโรงพยาบาล เขาก็จัดยาให้เรียกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย คือเราเคยปฏิเสธหมอตรงนี้ไป ก็เอายาที่เขาจัดให้มาเนี่ย ไปที่ร้านขายยา ให้ร้านขายยาจัดให้ คือ ยาที่เขาจัดให้จะเป็นยาส่วนมากจะเป็นยาขับปัสสาวะ นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อมาเรื่อยคือไม่ไปหาหมอ หนักเข้าหนักเข้ามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองมาเรื่อย อาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือ ต้องหามส่งโรงพยาบาลเลย ทีเนี้ย เขาบอกว่าหนึ่งหนักๆคือเขาต้องสวนเพิ่ม ก็คือออกมาจากโรงพยาบาลก็เข้ามานั่งโพสต์โทรศัพท์เล่นว่าเฮ้ยใครมีอะไรดีๆเนี่ยคือนั่งโพสต์ท้อกับชีวิตตัวเองอะ เนื่องจากเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ราวๆ 5-6 หมื่นบาท คือเราต้องหาให้ได้ เครียดบางทีเนี่ย บางทีก็ต้อง เหมือนมันปิดประตูแล้วก็อยู่ในห้องคนเดียว คือคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินยังไง แล้วก็มาประสบปัญหากับ ต่อมลูกหมากด้วย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับ พอเราโพสต์ไปเสร็จก็มีคนแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ Pollitin หลังจากที่เราทาน Pollitin นะครับมา เรารู้สึกว่า Pollitin เนี่ยมันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ เราก็เลิกจากอาชีพที่ขายผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่ทำให้เราป่วย นะครับ แล้วก็มาทำเกี่ยวกับ Pollitin เพื่อบอกต่อกับคนอื่น นะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ใช้ Pollitin น่ะ ก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น อาการของโรคที่เราเป็นอยู่ มันก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ หายเครียดไปก็ 90% นะครับก็อยากจะบอกต่อผลิตภัณฑ์ Pollitin เนี่ยให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ว่ามันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณ Pollitin ครับ